สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันนะครับเล็กๆน้อยๆเรื่องสองเรื่องนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับนี่เลยครับอัปเดตกับรูปแรกนะครับนี่คือรูปของท่านทูตนะครับเป็นท่านทูตสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เขาทำการประจำการอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะทำการถ่ายรูปคู่กับเต้าลิสของพวกเรานะฮะโอ้โหเป็นไงเล่าก็ต้องบอกว่าน่าเอ็นดูมากมายนะฮะเต้าลิสของพวกเราเนาะพออยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ดูเป็นแบบเด็กน้อยน่ารักตะมุตะมิทันทีนะฮะซึ่งท่านทูตเองเนี่ยเขาก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนสำคัญด้วยนะครับเออน่ารักมากมายนะฮะก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะครับมีการเดินทางกันแบบนี้ครับขับกระเป๋ากันอีกแล้วนะฮะก็อยู่ที่อินชอน airport นะฮะเดินทางมาถึงที่เกาหลีเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับมากับการขี่กระเป๋าซิ่งเช่นเคยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพูดถึงแบ็คพิงค์พูดถึงสาวๆพูดถึงลิซ่าเนี่ยพูดขึ้นมาเนี่ยหน้ากระเป๋าวิ่งได้เนี่ยลอยมาเลยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยใช้บ่อยจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในคอนเสิร์ตนะฮะหรือว่าจะเป็นใน airport แบบนี้นะครับก็มักมีภาพน่ารักๆแบบนี้ออกมาให้เห็นกันนะครับกับการขับกระเป๋าเคลื่อนไปเคลื่อนมาแบบนี้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับถ้าแอดยังพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับพอดีแอดไปทำการถอนฟันมานะฮะอืมแล้วก็ล่าสุดครับผมมีรูปที่กำลังเป็นไวรัลกันอยู่นะฮะบน Twitter นะฮะอย่างที่บอกว่าคือที่ Celine Pop-Up Store นั่นเองนะฮะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการปล่อยรูปภาพออกมานะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีรูปออกมาแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แชร์กันเยอะมากนะฮะซึ่งในเฟรมนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสามซูเปอร์สตาร์นั่นเองนะครับก็คือคุณพักโบกอมนะครับแล้วก็คุณวีนะครับแล้วก็เต้าลิสของพวกเรานั่นเองนะฮะต้องบอกว่าหนุ่มหล่อทั้งสองท่านนะฮะอาจจะต้องชิดซ้ายนะฮะเพราะว่าเต้าลิสของพวกเรานะครับความหล่อเนี่ยไม่แพ้ทั้งสองท่านเลยนะฮะจะบอกว่าเอ๊ะอันนี้คือเฟรมคนหล่อได้ไหมเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยแหม่หล่อเหมือนกันหมดเลยนะซึ่งต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยพอยืนคู่ผู้ชายแบบนี้เนี่ยแบบรู้สึกว่าน้องเท่มากเลยนะฮะเท่ไม่แพ้ผู้ชายแท้ๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเห็นมีคนเขาแซวกันอยู่ใน Twitter เนาะบอกว่าโอ้โหขาน้องสวยขนาดนี้เนี่ยประกันขาต้องเข้าแล้วไหม <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเพราะอย่างสมัยก่อนเนี่ยแอดแอบเล่าแทรกเป็นแบบว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันศิลปินดังเมื่อก่อนนะครับเวลาที่เขาไปออกทัวร์เนี่ยเขามักทำประกันเกี่ยวกับส่วนต่างๆในร่างกายกันด้วยนะครับเออซึ่งส่วนไหนใช้บ่อยเนี่ยเขาก็จะทำประกันนะฮะอยากจะบอกว่าสมัยนี้ยังทำได้อยู่ไหมฮะรบกวนอ่าทางค่ายเนี่ยทำประกันขาให้กับลิซ่าหน่อยเถอะแม่ขาสวยงามแบบนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามาในลุคแบบเรียบหรูดูแพงและปนเท่นะฮะคือจะบอกว่าลิซ่านี่แหมกระชากอายุของเซรีนก็ได้เนอะซึ่งทำให้แบรนด์เก่าแก่มันดูไม่เก่าเลยมันดูเป็นแบรนด์วัยรุ่นตลอดเวลานะฮะก็เกิดเป็นภาพกระแสไวรัลกันแบบนี้นะฮะแชร์กันล้น Twitter เลยเนาะเพราะต้องบอกว่าทั้งสามคนนี้ก็เป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะโด่งดังกันทั้งนั้นเนาะพอเห็นร่วมเฟรมแบบนี้ที่ Celine Pop-Up Store เนี่ยก็โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตนะฮะอ่ะอัปเดตกันประมาณนี้ครับกับเรื่องสองเรื่องที่แอดเก็บมาฝากกันนะฮะถ้ายังพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะครับพอดีแอดถอนฟันมามันยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะฮะก็จะพยายามพูดให้มันรู้เรื่องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวแอดไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับขอให้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขนะฮะใครที่หยุดแล้วก็พักผ่อนนะครับส่วนใครที่ยังไม่หยุดก็อีกอึดใจเดียวนะฮะแอดก็ยังไม่ได้หยุดนะฮะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยววันหยุดเนี่ยแอดก็ไม่หยุดนะฮะแอดก็จะมาพบเจอกับทุกคนเหมือนเดิมเนาะอ่ะไปละสวัสดีครับ